เป็นไงลูก เข้าน้ำเกลือแล้ว มีแรงหรือยัง โอ้โอ้โอ้ลูกเอ้ย
อืมไม่ตายหรอก
อืม เยอะเกินแล้ว
เออเป็นสร้างอยู่ดีๆไม่ชอบ ชอบเป็นหมอหมา เออจันไตเนี่ยเว้ย ชอบเป็นหมอก็ไม่บอกเนาะ พ่อบอกให้มาเรียนช่างเสือกได้เป็นหมอเฉยเลย ใช่ไหมลูก โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ลูกโอ้ไม่ตายนะลูก
อย่าปากลงไปจุ่มเด้อศพหลอกเลยเด้อมึงน้ำฮ้อนเด้อนะ
โอ้เขาเขียน
กระปุกกระปุกนั่นบอก
กลับหัวหมดไปแล้ว หนึ่งสองสามวัน เจ็ดวันนะครับ สามขวดเจ็ดวัน
ได้ละได้ละ
อันนี้ยาหมอ
เมื่อนี้
ยามก็กินบ้างไม่กินบ้างบดใส่สลิง
มื้อเราต้องให้เวลานี่ เวลานี่ก็ต้องฟังไว้อยู่
สีดเข้าท้องมันเลย
ประมาณหาโมง
แอนตาซินคนนั่นเนี่ยแต่ว่าให้มากิน
ถ้าเราว่างก็ให้เลยไม่ได้ถ้าว่างก็ช่วยให้แต่ว่าง
เยอะเลยนะ
เดี๋ยวโลกเฉย
พา
เป็นไงบ้างหมอหมอครับ
พามาอัพเครื่องนะครับ
หมาผมจะหายไหมครับหมอ
หายหายจากโรค
หายจากโรคนี้เลย
เปลี่ยนน้ำมันใหม่นะครับ
แผนมันเครื่องใหม่
ใช่
เป็นเป็นวาล์ว
เป็นไงบ้างลูกดีขึ้นไหม
นี่เรากำลังไล่น้ำมันอยู่นะครับ
ได้น้ำมันเบรกเลย
ได้ครับ
การ
ป้อน
ได้น้ำมันฟอง
ป้อนยาหมานี่ยากกว่าป้อนยาคนอีกนะครับผมเหมือนป้อนยาเด็กนะถ้าเคยเคยป้อนยาเด็กน้อยนะครับแต่นี่มันกินเยอะกว่าเด็กน้อยอีกนะ
จะมาไล่เป็น อี แปดห้าครับ
อันนี้ให้น้ำเกลือนะครับผมให้น้ำเกลือน้องนะ
ไม่เป็นไรมันมีหมอก
น้องเป็นโรคไตนะครับไตวายนะครับผม ตอนนี้ กำลังฝึกสร้างให้เป็นหมออยู่นะครับ เขาเป็นช่างอยู่นะครับแต่ว่างานเขาน้อยก็เลยฝึกให้เขาเป็นหมอด้วยนะครับ นี่นะครับ ให้น้ำเกลือนะครับเขาเจาะเองเลยนะครับ
วันนี้สามกระปุก วันนี้สามกระปุกนะครับ เช้ากระปุกเที่ยงกระปุกเย็นกระปุก
วันนี้ให้ไปแล้วนะครับ
เออเช้านะให้ไปแล้วหมดแล้ว
สามวันนะครับผม
วันเดียว
หมดไปกระปุกหนึ่งนะครับผมหมดแล้ว น้ำเกลือสามกระปุกนะ
สามกระปุก
เขาป่วยนะเขาไม่สบายนะครับไม่รู้ว่าเขาตรอมใจที่เมียเขาไปมีผัวใหม่หรือว่าเขาเป็นโรคไตนะครับเราก็ไม่รู้นะแต่หมอบอกว่าเป็นโรคไตนะแต่ผมไม่เชื่อนะครับน่าจะตรอมใจที่เมียไปมีผัวใหม่นะ
วันเดียวไง
<laughs> ไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวหมอไตจะ เข้าน้ำเกลือให้นะ ยานะครับผม ยาหมาเยอะกว่ายาคนอีกนะครับดูดิ เขาให้เข้าน้ำเกลือเจ็ดวันนะเขาให้เข็มใหม่มาด้วยนะครับ หมอนะหมอหมอหมา
เอามา
ให้ไปแล้วขวดหนึ่ง สงสารน้องเขานะครับผม เออหมอก็ไม่ดูแลให้นะ ต้องเอามาให้ช่างดูแลแทนนะครับ นี่นะครับ คนนี้เขารักสัตว์นะครับ อีกหน่อยเขาก็จะจูบปากมันนะนะ <laughs> อันนี้มันกินข้าวไม่ได้นะครับ ต้อง
กินหี
คอย ป้อนผ่านสลิงนะครับ แล้วก็ยัดเข้าปากมันนะครับ อ้าปากแล้วก็ยัดมันนะครับ
เลยลูก
จริงๆมันจะตายแล้วนะ แต่ว่าเรายื้อชีวิตมันไว้นะครับ เพื่อให้มันอยู่กับเราเป็นนานๆนะครับ เราเป็นคนดี อะไร ฮะ
ช่างยนต์คนดีครับ
<laughs> เมื่อก่อนมันอ้วนนะดูมันผอมเลย
ช่างก็มีหัวใจ
ใช่หมาก็มีหัวใจนะจ๊ะ
รถเข้าไปกัน ผมไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะอันนี้อันนี้ทิ้งเลยใช่ไหม
นี่ไงอันนี้มันไม่
อันนี้ทิ้งเลยว่ะ
อันหน้าทิ้งอันหน้าทิ้ง
ข้างหน้าทิ้งเลย
สีชมพูทิ้งสีชมพูทิ้ง
อัน อันนี้ก็เสียบเข้านี่ไง อันยาวๆอ่ะ
นี่หน่อยเดียวลงว่ะ
เออ อันนี้เก็บไว้ อันนี้ทิ้งเลยนี่ไง อันนี้มันเนี่ยปิดไว้ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยใส่น้ำเกลือใหม่